สวัสดีค่ะ พอดีเพิ่นได้เต่ามา ย้านมีคนซื้อเพิ่นไปฆ่ากินก็เลย ขอซื้อนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ขอซื้อนำเพิ่นเพื่อที่สิเอาไปปล่อยลงหนอง สี่โตพี่น้องเบิ่งแหน่ คือแม่นพ่อแม่ลูกบุนี่ มานำกันได้มานำกันนี่ เพิ่นได้มานำทางว่าซั่นสี่โต ไล่ๆกันมาเลยพะนะ เพิ่นว่ามาแต่ทางบรบือพู้นล่ะจ้ะ เพิ่นขี่รถมาเพิ่นเลยจับมานำทาง เห็นแต่ย่างนำข้างถนนอยู่ว่าซั่น กำลังสิข้ามถนน ก็เลยขอซื้อเพิ่นเนาะ สี่โตพอดีพอดี มื้อนี้วันพระเอาไปปล่อยเลย เพื่อบุญกุศลนำกัน เอาไปปล่อย มาเด้อจ้า ปล่อยเต่านำกัน
เป็นได้เสียหมาบ่ให้ขึ้นรถ บ่ให้ขึ้น ฮักอยู่แต่ว่าบ่ให้มันขึ้นรถเนาะ แต่มันเหี่ยวใส่ เพิ่นเอามา เพิ่นชี้อันรถเพิ่นเอามา อันมานำก้น เอาปล่อยเต่านะจ๊ะเนาะพี่น้อง เอารถขึ้น เอาหมาขึ้นรถเพิ่น ยังได้ใส่ฉี่เนาะ ย้านมันเหี่ยวใส่รถเนาะพี่น้องเนาะ ฮักอยู่แล้ว ฮักเด้อ ฮักก็ได้ส่ำฮักแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮักโพด แต่มาก็อย่าให้ขึ้นฉี่รถเถิน ลีโอน้อย <laughs> ลูกพ่อใหญ่ไมเคิล <laughs> เพิ่นดีใจหลาย เพิ่นได้พาหมามา เร็ว เร็ว
เร็ว เร็ว
เดี๋ยวนะ ควายเด้อวะนี่ เอาพ่อควายมาดิ โอ้ย ขอจักโตแน่อ้าย ไปเลี้ยงเอาจักโตแน่เถิน เอ้า มันเจียงทางบ่ได้รถแม่ ไป ไป มา Come on. อันว่าสิเลี้ยงหมาแบบบ้านๆ แม่อ้าย เอามาอันอยู่เฮือนซื่อๆ ลาวอยากได้หมาพันธุ์บ่ให้ลาวเลี้ยง เลยเอาหมาบ้านนี่ล่ะ เลี้ยงแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะซั่นดอก โอ้ย ระวังแน่ กล้วยเพิ่นแหม่ จักโตแน่อ้าย เอามาให้น้องจักโตแน่ จักโต
เอาถังมาหยังสิมาล้างรถเอา
เสียนนั่น เสียน
มาปล่อย
ปล่อยเต่า อันเพิ่นได้เต่ามาเลย เลยโตน เลยซื้อนำเพิ่นมาปล่อย ยังว่าสี่โตโลด ได้มานำทางแม่อ้าย มานำกันพะนะ อู้ แหย่กันมา นั่นน่ะ สี่โต ตัว ไป โอ้ หาเรื่องยาก บรรยากาศดีขนาดเลย น้ำ มา you can go. ปล่อยฟังนั่น ไป หาวด้องๆ อยู่ เพิ่นได้ออกบ้านนะ มักกินเบียร์ลีโอแล้วจะว่าตั้งชื่อว่า หมาชื่อว่าลีโออะโลด แม่ไมเคิลแจ็คสันเลย <laughs> มันดีใจหลายมันได้มา <laughs> ไปแล้วปล่อยไปแล้ว มื้อนี้วันพระพอดีเนาะค่ะเนาะ ทำบุญนำกันจ้า มื้อนี้รู้สึกว่า สบายใจ ได้ปล่อยเต่า เพิ่นได้มาก็เลยย้านคนอื่นซื้อไปกินก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยฟ้าวทักไป เห็นเพิ่นลงเฟซ ทักไปว่าขอซื้อสอง สี่โต เพิ่นว่าได้มานำทางจากบรบือ เพิ่นไปบรบือเนาะค่ะเนาะ ได้มานำทางสี่โต มานำกันว่าซั่น ไล่ๆ กันมาเลยว่าซั่น เต่าน่ะเห็นอยู่ข้างทาง กำลังข้ามทางว่าซั่น ก็รู้สึกดีค่ะ ได้ทำบุญเนาะค่ะเนาะ ไป go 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 <laughs> โอ๊ย ตาย เมื่อย เมื่อย <laughs> Go go. <laughs> โอ้ย พ่อใหญ่ไมเคิล บรรยากาศดีดีพี่น้อง อากาศดีมาก อากาศดีนะจ๊ะเนาะ มีบักตำย่านบ่เนาะ ลมวีวี โอ้ บรรยากาศมาดีค่ะ เย็นสบาย อาริโอ อาริโอ เร็ว ไปยังไปดม ขี้วัวแล้ววันนี้ เร็ว เอ้ย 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 เอ้ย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 ไปไป go ไปหาพ่อใหญ่พุ่นน่ะ บรรยากาศ เย็นสบายสดชื่น อากาศยามแลง บรรยากาศสดชื่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหาพ่อใหญ่ใหม่แล้วไปไปไปเอ้าเอ้าเอ้า อากาศดีดีพี่น้อง ทางนี้เขาก็เขียวเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ ข้าวกำลังสวย ย่านแต่น้ำมาท่วมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำหลายคักน้ำซีน้ำหนอง น้ำซีก็หลายแล้วค่ะมาแต่ทางชัยภูมิพู้นล่ะ อันนี้ข้าวกำลังงาม น้ำก็หลายแล้ว ง่ายง่าย สับขาดีๆบ่ดึงกางเกงมาเนี่ย ไป go home go home ไป แน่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 นี่โอ หมาตัวแรกเลยเด้นี่พี่น้องในชีวิตนี่ <laughs> ตะกี้มีแต่พ่อกับแม่เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะค่ะเนาะอันนี้ล่ะเพิ่งสิเลี้ยงตัวแรกนี่ล่ะ บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดคิดอยากเลี้ยงหมาแต่ว่าก็เลี้ยงแบบบ้านๆแบบสมัยเก่าแหมจ้ะให้อยู่นอกบ้านเนาะบ่ได้ให้เข้าไปในบ้าน แต่ว่าก็ซื้อบ้านให้เพิ่นอยู่ดอกเพิ่นอยู่เป็นส่วนตัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะซื้อบ้านหลังน้อยๆให้เพิ่น พ่อใหญ่เลามักกินเบียร์ลีโอจ้ะหมาก็เลยต้องชื่อว่าลีโอ <laughs> เจ้าลีโอ <laughs> คลิปนี้ก็พา เพื่อนๆมาปล่อยเต่าเอาบุญ นำกันในวันพระเนาะค่ะเนาะ ไถ่ชีวิตเพิ่นไว้ย้านคนอื่นเอาไปฆ่ากินเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ไถ่ชีวิตเต่า หวังว่า จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้จ้าเจอกันคลิปใหม่นะคะ love love ค่ะ bye bye
ที่ช่องช่อง ช่อง
ไป go ไป go.